ร้องไห้ ความจริงที่เธอไม่รู้ความอึดอัดข้างในฉันมันทำร้ายข้างในหัวใจ ของฉันจนวันตาย ความจริงที่ฉันไม่เคยพูดออกไป ความผิดที่ฉันเฝ้าคอย
ป่า
จะเก็บไว้
ป่าเตรียมแล้วก็อะไรวะเพลงของคนโง่แล้วก็ขอโทษในสิ่งไม่รู้แล้วก็วันดูทีเออแต่แบบเพลงคนอื่นไม่รู้ก็พอเรา
เธอคงไม่รู้หรอก ฉันคงไม่กล้าบอก
อันเดิมหรือเปล่า
เป็นความลับที่เก็บในใจ
ลับที่ เก็บในใจฉ
ฉัน
ั น ชั่วนิ
ชั่ว นิ
รันดร์
รันดร์
เลิศมาก
ขอบคุณมากครับขอโทษในสิ่งที่เธอไม่รู้ครับขอเสียงคนเคยทำผิดกับแฟนสักทีหนึ่งเร็ว อ้าวไม่ค่อยเฮกันไม่ค่อยเฮกัน ทำผิดกับแฟนไว้เยอะใช่ไหม บอกได้ไหมว่าเรื่องอะไร ไม่มีแฟน เน้นกิ๊ก โอเคนั้นเรื่องนั้นเก็บไว้ก่อน
<laughs>
ไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
อุ้ยแบตเหลือสองก่อน เอ้ยอย่าว่า เนี่ย เฮ้ยเราต้องไปเอาสายชาร์จแบตแล้วแหละ
<laughs> ก็สวย
อุ้ย เต๋าแม่งหล่ออะ เต๋าแม่งหล่อ
ผมอยากได้ แผงข้างหน้าเหมือนเมื่อกี้สักทีหนึ่งได้ไหมฮะ ใครออกมาเต้นออกมาหน่อยแล้วเพลงนี้เลยมา
เพลงอะไร
เอ้า ไม่ต้องเขินรู้อยู่แล้วว่าต้องออกมา มาออกมา
มาแล้วนะ
มาเดี๋ยวให้คนละร้อยเดี๋ยวให้คนละร้อยออกมาเลย